สวัสดีและยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขุมพลังใหม่แห่งรางของประเทศไทย รถไฟรุ่นล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นคือ SRT DMU 2025 รถไฟดีเซลรางรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทันสมัย ดีไซน์ล้ำอนาคต และสมรรถนะที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับการเดินทางสาธารณะในประเทศสู่มาตรฐานใหม่ การมาถึงของ SRT DMU 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มรถไฟรุ่นใหม่เข้าสู่ระบบ แต่ยังเป็นก้าวสำคัญขององค์การปรับปรุงโครงสร้างการเดินทางด้วยรางของไทยให้มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นตัวรถออกแบบโดยคำนึงถึงความทันสมัยและการใช้งานจริง ทั้งในด้านความเร็วความประหยัดเชื้อเพลิงและการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น SRT DMU 2025 มีรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยโทนสีแดงและเงินที่สะดุดตา พร้อมเส้นสายโค้งมนที่ช่วยเพิ่มความลู่ลมและความสวยงาม ด้านหน้ารถใช้ดีไซน์แบบแอโรไดนามิก มีไฟหน้าที่ใช้เทคโนโลยี LED ให้ความสว่างสูงและมีลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถจดจำได้ทันทีเมื่อเห็น วิศวกรได้ออกแบบโครงสร้างของตัวรถให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง โดยใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมเกรดสูงและเหล็กกล้าพิเศษ เพื่อให้ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นและฝนตกบ่อยของประเทศไทยด้านสมรรถนะ SRT DMU 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับยูโร 5 ให้กำลังสูงสุดประมาณ 750 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดราว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอต่อการให้บริการทั้งในเส้นทางระยะสั้นและระยะกลาง ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดสำหรับรถไฟทำให้การเร่งความเร็วราบรื่นและประหยัดพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้การเดินทางนุ่มนวลแม้บนรางที่มีสภาพไม่สมบูรณ์แบบด้านความปลอดภัย รถไฟรุ่นนี้ติดตั้งระบบเบรกไฟฟ้าผสมกับเบรกอากาศทำให้สามารถหยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในระยะกระชั้นชิด พร้อมระบบป้องกันการลื่นไถลของล้อ และระบบตรวจสอบการทำงานของเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ ห้องขับของพนักงานควบคุมถูกออกแบบให้มีทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยม พร้อมจอควบคุมแบบดิจิทัลที่รวมข้อมูลสำคัญไว้ในตำแหน่งเดียว เพื่อให้การควบคุมรถไฟเป็นไปอย่างแม่นยำภายในห้องโดยสารของ SRT DMU 2025 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผู้โดยสารจะต้องประทับใจ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี มีระยะห่างระหว่างเบาะที่กว้างขึ้นเพื่อความสบายในการนั่งเป็นเวลานาน พื้นที่เก็บสัมภาระถูกจัดไว้ทั้งด้านบนและด้านล่าง บริเวณหน้าต่างใช้กระจกบานใหญ่แบบพาโนรามา ช่วยให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ระหว่างการเดินทาง ระบบปรับอากาศทำงานแบบอัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมตามสภาพอากาศภายนอก พร้อมฟิลเตอร์กรองอากาศที่ช่วยลดฝุ่นละอองและเชื้อโรค SRT DMU 2025 ยังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสาร วิศวกรได้เสริมฉนวนกันเสียงบริเวณผนังและพื้น ทำให้แม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูง ผู้โดยสารก็ยังสามารถพูดคุยหรือทำงานได้โดยไม่รบกวน ระบบแสงสว่างภายในใช้ไฟเลดที่ประหยัดพลังงานและให้แสงนุ่มนวล ไม่ทำให้เมื่อยล้าสายตาแม้ในช่วงกลางคืน ในด้านเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย SRT DMU 2025 มาพร้อมช่องชาร์จ USB และปลั๊กไฟสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ระบบ Wi-Fi ภายในขบวนที่ครอบคลุมตลอดการเดินทาง รวมถึงหน้าจอแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์บอกตำแหน่งปัจจุบัน ความเร็วและเวลาถึงสถานีถัดไปห้องน้ำถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขวางและสะอาดง่าย พร้อมระบบน้ำประปาแรงดันสูงการทดสอบวิ่งของ SRT DMU 2025 บนเส้นทางจริงในประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงความเสถียรและความแม่นยำในการควบคุม แม้ในโค้งแคบหรือเส้นทางที่มีความชัน การเร่งและการชะลอทำได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่กระชาก ผู้โดยสารที่ได้ทดลองนั่งต่างชื่นชมในความเงียบและความสบายที่เหนือกว่ารถไฟรุ่นก่อนๆ เมื่อพูดถึงราคา SRT DMU 2025 มีต้นทุนการจัดซื้อและประกอบที่สูงกว่ารถไฟรุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย เนื่องจากใช้เทคโนโลยีและวัสดุที่ทันสมัยมากขึ้น ราคาประเมินต่อขบวนอยู่ราว 180-200 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมและการปรับแต่งตามเส้นทางให้บริการ แม้ราคาสูงแต่เมื่อพิจารณาถึงอายุการใช้งานยาวนานกว่า 30 ปี และค่าบำรุงรักษาที่ถูกลงก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวด้านการให้บริการ SRT DMU 2025 จะถูกนำมาใช้ในเส้นทางที่ต้องการความเร็วและความถี่ขององค์การเดินรถสูง เช่นเส้นทางกรุงเทพมหานคร นครราชสีมาหรือกรุงเทพมหานครหัวหิน ซึ่งเป็นเส้นทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารประจำ การเพิ่มรถไฟรุ่นใหม่นี้จะช่วยลดเวลาเดินทางและเพิ่มความตรงต่อเวลาของขบวนรถ นอกจากนี้ยังช่วยให้ภาพลักษณ์ของระบบรางในประเทศไทยดูทันสมัยและมีความสามารถในการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงยังใช้ระบบดีเซลในปี 2025 แทนที่จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าทั้งหมด คำตอบคือเส้นทางรถไฟในไทยบางส่วนยังไม่พร้อมสำหรับระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และรถไฟดีเซลรางแบบ DMU สามารถให้บริการได้ยืดหยุ่นกว่า โดยไม่ต้องพึ่งสายไฟฟ้าเหนือราง เหมาะกับเส้นทางที่ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ SRT DMU 2025 ถูกออกแบบให้สามารถปรับปรุงหรืออัปเกรดเป็นระบบไฮบริดในอนาคตได้ หากประเทศไทยมีการพัฒนาเทคโนโลยีหรือมีนโยบายเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดมากขึ้น ซึ่งแปลว่ารถไฟรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการลงทุนในวันนี้ แต่ยังรองรับอนาคตของการเดินทางด้วยรางในอีกหลายสิบปีข้างหน้าเมื่อมองภาพรวม SRT DMU 2025 ถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญของระบบขนส่งทางรางในประเทศไทย ไม่เพียงแต่ยกระดับคุณภาพการเดินทางของผู้โดยสาร แต่ยังเป็นการแสดงถึงศักยภาพขององค์การพัฒนาระบบรางให้ทันสมัย ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีขั้นสูงสมรรถนะที่เชื่อถือได้และการให้บริการที่เน้นความสะดวกสบาย จะทำให้ SRT DMU 2025 กลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการเดินทางสาธารณะในยุคใหม่ของไทย สำหรับใครที่มีโอกาสได้เดินทางกับ SRT DMU 2025 คุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นไปบนขบวน ความนุ่มนวลความเงียบความสะดวกสบายและความรู้สึกว่ากำลังเดินทางด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนจะจดจำและอยากกลับมาใช้บริการอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถไฟรถยนต์และยานพาหนะรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า